สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่ 23 มกราคม สัปดาห์ก่อนราคาทองคำปรับตัวขึ้นโดดเด่นทำจุดสูงสุดในรอบเกือบ 1 เดือน ปิดตลาดคืนวันศุกร์ 2,689 ดอลลาร์เพิ่มขึ้น 20 ดอลลาร์ค่ะ ตลอดทั้งสัปดาห์เลยเพิ่มขึ้นถึง 51 ดอลลาร์ค่ะ ซึ่งปัจจัยที่หนุนราคาทองคำในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะหลักๆ 2 ปัจจัย 1 ธนาคารกลางจีนเข้าซื้อทองคำในเดือนธันวาคม ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 แล้วก็เข้าซื้อทองคำถึง 10 ตันนะคะ คือถ้าเกิดเทียบกับพฤศจิกายนเนี่ยซื้อทองคำแค่ 5 ตันก็เพิ่มขึ้นถึง เท่าตัวหนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้ธนาคารกลางจีนเนี่ยมีข่าวว่าหยุดซื้อทองคำไป 6 เดือนนะคะ ก็คือยาวตั้งแต่พฤษภาคมถึงตุลาคม เราก็เริ่มกลับมาซื้อใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่เซนติเมนต์ทางบวกกับนักลงทุนนะคะ 2 ความไม่แน่นอนจากนโยบายของทรัมป์ 2.0 นะคะ อาจจะกระทบต่อเศรษฐกิจโลกนะคะ กระทบต่อความไม่แน่นอนเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไง ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทรัมป์มีการประกาศว่าจะใช้ภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจ เพื่อตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าตามนโยบายหาเสียงนะคะ ก็ต้องบอกว่า คือสไตล์ทรัมป์เขาก็กลับไปกลับมาอยู่แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเขาอาจจะต้องดูนะคะว่านโยบายที่ทำจริงกับนโยบายหาเสียงนะจะเป็นยังไง วันศุกร์ถึงแม้ว่าตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนธันวาคมเนี่ยจะออกมาแข็งแกร่งมากนะคะเพิ่มขึ้น 256,000 ตำแหน่งนะคะ มากกว่าที่อาจคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 164,000 ตำแหน่งนะคะ โดยปกติถ้าตัวเลขออกมาแข็งแกร่งอย่างนี้ทองต้องลง แต่วันศุกร์ทองยังขึ้นได้ต่อ อัตราการว่างงานก็ลดลงค่ะ เหลือ 4.1% ส่วนกองทุน SPDR ซื้อทองคำ 5.74 ตันนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจถึงแม้ว่าไม่เยอะมาก ส่วนสัปดาห์นี้ติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเดือนธันวาคมนะคะ มี PPI วันอังคารแล้วก็ CPI ในวันพุธนะคะ มีตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐก็น่าสนใจนะคะ ฝั่งของจีนเองเนี่ยจะมีการประกาศตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ในวันศุกร์นะคะ มันหลักๆติดตามเงินเฟ้อสหรัฐก็คงจะมีผลกับ การที่นักลงทุนจะประเมินเกี่ยวกับทิศทางดอกเบี้ยของสหรัฐในอนาคตนะคะ แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้คิดว่าอาจจะปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแต่ว่าคงไม่ได้ร้อนแรงเหมือนวันศุกร์แล้วนะคะ ทองคำจะมีแนวต้าน 2,700 ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นไปได้ 2,720 ดอลลาร์ตรงนี้น่าจะมีแรงเทขายออกมาแล้วค่ะ ส่วนแนวรับ 2,670 ดอลลาร์ 2,660 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมวันเสาร์ 44,050 บาทนะคะราคาขายออกเพิ่มขึ้น200 บาทค่ะ แนวรับ 43,850 บาท 43,750 บาทค่ะ ในส่วนของแนวต้าน 44,150 บาทและ 44,350 บาทค่ะ นักลงทุนที่มีทองแท่ง Gold Future Gold Line นะคะแนะนำอาจจะถือต่อไปได้นะคะ ซึ่ง Gold Future Gold Line Future เนี่ยมองว่าอาจจะต้องขายทำกำไรระยะสั้นประมาณ 2,700 ถึง 2,720 ดอลลาร์นะคะ เข้าซื้อรอบใหม่ นะคะดูประมาณ 2,670 ดอลลาร์แล้วก็ จุดขายตัดขาดทุน 2,660 ดอลลาร์สำหรับ Gold Future นะคะ ส่วน Gold Line Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,700 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ตัดขาดทุน 2,690 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทวันศุกร์ทรงตัว 34 บาท 50 สตางค์นะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วอ่อนค่าประมาณ 14 สตางค์ได้นะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองแท่งส่วนหนึ่งนะคะหนุนประมาณ 150 บาท เงินบาทให้แนวรับ 34 บาท 30 สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้าน 34 บาท 80 สตางค์นะคะ USD Future แนวรับ 34 บาท 10 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 34 บาท 60 สตางค์ค่ะ เทรดดิ้งตามกรอบที่ให้ไว้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ